ในการตัดวิดีโอเราก็จะกดเลือกไปที่คลิปวิดีโอนะครับพอเลือกไปที่คลิปวิดีโอแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับสีเหลืองแบบนี้แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันขึ้นมาสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือสอนใช้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับผมกับแอป kinemaster นะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นที่จะทำวิดีโอหรือ YouTube นะครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ อี พี สาม แล้วนะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการตัดต่อการลบการย้ายนะครับการคัดลอกวิดีโอนะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่สอง ผมก็สอนในเรื่องของการใส่วิดีโอใส่รูปภาพลงไปใน kinemaster นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปก็สามารถชมได้ท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้หรือผมจะลง คลิปวิดีโอไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของเรานะครับโอเคงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับอ่าพอเปิดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการใส่วิดีโอและรูปภาพเข้าไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดนะครับมาต่อมา ลบมาย้ายมาคัดลอกอะไรก็ตามนะครับผมโอเค ในการตัดต่อนะครับเราก็จะต้องเหมือนเดิมนะครับก็คือจะต้องไล่ดูคลิปก่อนนะครับ
Papa เติมได้ฟีไฟได้
อ่าพอเราเห็นช่วงที่เราต้องการจะตัดแล้วเราก็เลื่อนวิดีโอเลื่อน
ปืนมา
นะครับเลื่อนก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ กดที่ตรงนี้เราก็เลื่อนมาในช่วงที่เราต้องการจะตัดนะครับในการตัดวิดีโอเราก็จะกดเลือกไปที่คลิปวิดีโอนะครับพอเลือกไปที่คลิปวิดีโอแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับสีเหลืองแบบนี้แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันขึ้นมานะครับฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมามีกรรไกรขึ้นมาให้นะครับเราก็กดไปที่ตัวกรรไกรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกดในการตัดนะครับเพื่อนๆเห็นว่าในการตัดเนี่ยก็จะมีเมนูทั้งหมดสี่เมนูนะครับหรือฟังก์ชันสี่ฟังก์ชันเองนะครับอันแรกนะครับการตัดไปทางซ้ายนะครับของหัวอ่านตัดทางซ้ายของหัวอ่านก็คือเราก็จะตัดไป เหมือนตัดหัวทิ้งนะครับก็คือตัดหัวคลิปตรงนี้นะครับก็คือเลยอันก่อนหน้าที่จะหัวอ่านตัวนี้คือหัวอ่านนะครับก่อนหน้าหัวอ่านทิ้งไปแต่ถ้าทางขวาก็คือตัดจากข้างหลังหัวอ่านนะครับทิ้งไป แต่ถ้าเป็นตัวที่สองที่สามก็คือแยกหัวอ่านก็คือเราแค่แบ่งช่วงระหว่างหัวอ่านทั้งสองด้านนี้เองนะครับ ส่วนอันที่สี่เราก็จะแยกและใส่ภาพนิ่งลงไปนะครับสมมติเป็นภาพนี้เราแยกปุ๊บมันก็จะมีภาพนิ่งลงไปนั่นเองอ่ะลองดูนะครับ กดปุ๊บ แบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีภาพนิ่งมากั้นกลางระหว่างฉากนี้กับฉากนี้นะครับโอเคเราย้อนกลับไป นะครับเราไม่เอานะครับเราย้อนกลับไปอ่าโอเคถึงท่อน อ๋อไม่ใช่ครับสักครู่อ่าท่อนนี้นะครับเสร็จแล้วเราต้องการจะเพิ่มท่อนต่อไปนะครับเป็นท่อนนี้ นะครับเป็นท่อนนี้เราก็เอาแค่ตรงนี้นะครับ ใหม่ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราต้องการจะตัดนะครับเราก็จะตัดแค่ สมมติช่วงนี้นะครับ ปึ๊บนี่มันมีจังหวะที่มองมานะครับไม่ไม่เนียนนะครับไม่เนียนเราก็จะตัด สักประมาณนี้ อ่าสักประมาณนี้ปึ๊บ อ่าเราก็ตัดเข้าไปนะครับ ตัดไปที่แยกนะครับอ่าพอแยกเสร็จแล้วเราก็ดูจังหวะที่เราต้องการปึ๊บอ่าเด็กก้มหน้าแล้วเราก็ เหมือนเดิมนะครับก็คือคลิกไปแล้วก็ตัด ทีนี้นะครับทีนี้พอเราต้องการจะเอาหัวอ่านทางด้านซ้ายหัวอ่านออกเนี่ยเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับเรา เราไม่จำเป็นต้องแยกให้เสียเวลาก็ตัดทิ้งไปแบบนี้นะครับกดไปที่ตัดตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่ากดไปแล้วนะครับมันก็จะหายไปแล้วเห็นไหมครับเราก็ลองย้อนกลับมาดูนะครับ
ขับปั้นรุ่มเติมได้ฟรีไฟได้สุดปืนมาใหม่เห็นไหม
โอ้อะไรวะหนูได้แค่หนึ่งชั่วโมงเอง โอ้อะไรวะ
ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่ได้มึงได้
อ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้ทีนี้ก็มาเป็นภาพนิ่งถ้าเราไม่เอาภาพนิ่งตรงนี้เราก็สามารถลบทิ้งได้นะครับลบทิ้งได้ก็คือกดที่ตรงนี้ นะครับเราจะลบ คลิปไหนหรือภาพไหนออกเราก็กดไปที่ตัวนั้นแล้วก็กดที่ลบได้เลยนะครับอ่ารูปนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาออกไปเลยนะครับ อ่าแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นช่วงที่เราต้องการแล้วนะครับได้ช่วงที่เราต้องการแล้ว เราก็จะ มาตัดอีกนะครับมาตัดอีก เราก็สามารถ อ่าเลื่อนช่วงนี้เห็นไหมครับอันนี้เรา สมมติเราเลื่อนมาปุ๊บอ่าจังหวะนี้ไม่ได้เราก็ตัดออกไปนะครับ แล้วก็เป็นการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แยก นะครับเสร็จแล้วก็จะเอามาช่วงที่อ่าแบบนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดทิ้งไป อ่าเสร็จแล้วนี่ครับเราได้แล้ว ทีนี้เราจะมาคัดลอกบ้างนะครับเราคัดลอกบ้างนะครับ สมมุติว่าเราชอบฉากที่ เราจะเอามาลงนะครับเราชอบฉากที่เราจะเอามาลง นะครับอาจจะเป็นฉากนี้นะครับ ฉากนี้อ่าอาจจะเป็นฉากนี้นะครับ อ่าเราก็เลือกแล้วเราก็แยกเหมือนเดิมนะครับแยกเหมือนเดิมเราก็เอาเฉพาะฉากที่เราสมมุติเราต้องการจะเอาลงไฮไลท์ช่วงแรกของคลิปวิดีโอนะครับ ไฮไลท์ช่วงแรกของคลิปวิดีโอปุ๊บอ่าเราเลือกตรงนี้นะครับแล้วเราก็แยกไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับอ่าพอเราได้แล้วช่วงจังหวะที่เราต้องการ เอาไปทำไฮไลท์เราอาจจะเอาตรงนี้นะครับวิธีการที่เราจะคัดลอกเราก็กดไปที่คลิปก่อนนะครับมันก็จะขึ้นจุดสามจุดตรงนี้ให้เราก็คลิกไปที่จุดสามจุดนะครับ อ่าแล้วเราก็คัดลอกการคัดลอกมีสองอย่างนะครับคัดลอกวิดีโอก็คือมันก็จะแทรกวิดีโอตัวเดิมเนี่ยออกไปทางขวาอีกอันหนึ่งก็คือจะมีคลิปแบบนี้สองอันส่วนคัดลอก layer ก็หมายถึงว่ามันก็จะคัดลอกลงมาด้านล่างอีกอันหนึ่งแล้วก็วิดีโอมันก็จะซ้อนทับกันนะครับเป็นสองวิดีโอแต่ขนาดจะไม่เท่ากันคอยดูนะครับ ผมก็คัดลอกที่ คัดลอกแบบนี้ก่อนอ่าเห็นไหมครับมันจะมีสองอันนี้เป็นคลิปเดียวกันเห็นไหมครับสองอันนี้เป็นคลิปเดียวกันเราจะใช้อาจจะใช้ในกรณีที่สมมุติเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีตรงนี้ให้มันเป็นภาพขาวดำนะครับอาจจะไม่ใส่เสียงหรืออะไรก็ได้นะครับแบบนี้นะครับหรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับผมลบไปก่อนนะครับผมต้องการที่จะ กด เลือกแล้วก็คัดลอกเป็น layer แบบนี้ครับอ่าเห็นไหมครับมันจะมีคลิปเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งมันก็จะมาซ้อนทับอันนี้ขึ้นไปนะครับเราก็สามารถขยายขึ้นมาได้นะครับขยายขึ้นมาได้ นะครับหรือเราสามารถทำให้เต็มจอก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ กดมาที่การแบ่งหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็มากดที่สีขาวตรงนี้ให้มันเต็มหน้าจอเห็นไหมครับมันก็จะเต็มหน้าจอแล้วนะครับถ้าเราไม่เอาก็ปิดไปนะครับ ข้อดีนะครับในการแทรกออกมาเป็น layer ก็คือเราสามารถทำให้ภาพเป็นภาพซ้อนกันไปได้นะครับสมมุติเราต้องการที่จะให้มีภาพซ้อนแบบนี้ขึ้นมานะครับ หรือนะครับ เมื่อสักครู่เห็นไหมครับเมื่อสักครู่ที่เรา อ๋อเมื่อกี้เราลบไปแล้วนะอ่ะเราจะคัดลอกเป็นสอง สองวิดีโอเสร็จแล้วเราเอาไปทำไฮไลท์อ่าผมก็กดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดไปที่จุดสามจุดแล้วก็คัดลอกเสร็จแล้วเราจะมาย้ายนะครับทีนี้เราจะมาย้ายแล้ว นะครับเราจะมาย้ายทีนี้วิธีการย้ายนะครับวิธีการย้ายเราแค่คลิกไปที่วิดีโอนะครับก็คือเราเอานิ้วหรือเอาเมาส์เนี่ยอย่างเช่นผมจะเอาเมาส์นะครับก็คือเพื่อนๆก็จะเอาแค่นิ้วไปแตะเฉยๆนะไม่ต้องกดให้มันขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะครับไม่ต้องกดนะครับเอาแค่ไปแตะเฉยๆแล้วกด ค้างไว้แล้วก็ลากเลยเห็นไหมครับมันสามารถย้ายออกมาได้นะครับ สมมติผมจะไว้ด้านหน้าสุดก็ย้ายออกมาไว้ด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมครับ
เพิ่งเติมเกมมา
เติมอีกแล้ว
อ่าแบบนี้เห็นไหมครับแล้วมันก็จะมาเป็นไฮไลท์ข้างหน้าคลิปของเราเราก็จะย้ายมาเสร็จแล้วพอเราไล่คลิปไปมันก็จะมาถึงฉากเดิมที่เราเพิ่งตัดไปนั่นเองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการย้ายนะครับเป็นการย้ายวิดีโอนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูนะครับฝึกบ่อยๆนะครับเราจะได้เป็นนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการตัดต่อการย้ายการลบและการคัดลอกวิดีโอนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับทำแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาพูดคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆทำแล้วติดปัญหาอะไรตรงไหนส่วนคลิปหน้านะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใส่เสียงเพลงใส่เอฟเฟกต์ในวิดีโอนะครับเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันได้นะครับและก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ให้กับมือใหม่ทุกคนที่กำลังเริ่มทำคลิปวิดีโอนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของเรานะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ